Noor Sphere Podcast.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจชีวิตของสตรีท่านหนึ่งค่ะ ที่มีบทบาทอย่างยิ่งเลยในยุคแรก ๆ ของอิสลาม หลายคนอาจจะคุ้นชื่อท่านในนามอุมมุสลามะ
ครับผม
แต่จริง ๆ แล้วชื่อจริงของท่านคือฮินบินอาบีอุมัยยะค่ะ
ครับผม ซึ่งชื่อหินนี่ก็เป็นชื่อที่เพราะนะครับ
ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ ก็มาจากบทความที่ถอดความจากวิดีโอบน YouTube ซึ่งให้รายละเอียดชีวิตของท่านได้น่าสนใจทีเดียวค่ะ
ครับ เนื้อหาค่อนข้างละเอียดเลย
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้นว่า เอ๊ะ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ท่านอุมมุสลามะเนี่ยได้รับการยกย่องขนาดนั้น บางแหล่งข้อมูลนี่ถึงกับใช้คำว่าผู้สร้างชาติเลยนะคะ
โอ้โห คำนี้ความหมายใหญ่มากครับ
ใหญ่มากค่ะ แล้วทำไมเรื่องราวของท่านถึงสำคัญ ไม่ใช่แค่ในฐานะภรรยาท่านหนึ่งของท่านศาสดา แต่ในฐานะบุคคลที่มีบทบาทมีอิทธิพลจริงๆ
ครับผม
เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มทำความรู้จักท่านให้มากขึ้นกันดีกว่า จริง ๆ แล้วแม้ฉายาอุมมุสลามะจะคุ้นหูนะคะ แต่เบื้องหลังชีวิตท่านนี่มีแง่มุมที่อาจจะเซอร์ไพรส์หลายคนได้เลยค่ะ
ครับ น่าสนใจมาก
เริ่มกันที่คุณลักษณะพื้นฐานของท่านก่อนนะคะ ข้อมูลระบุว่าท่านเป็นสตรีที่มีความงามนะคะ มาจากตระกูลที่ดีมีเกียรติ แต่จุดที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยคือ ท่านมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมาก
ครับ ประเด็นเรื่องสติปัญญานี่สำคัญมากครับ ไม่ใช่แค่ว่าฉลาดทั่วไปนะ คือมันเป็นการหยั่งรู้วิจารณญาณที่ดีเยี่ยม มีบันทึกด้วยว่า ท่านเป็นสตรีท่านที่สอง หรืออาจจะกลุ่มแรก ๆ เลยมั้งครับ ที่มีบทบาทสำคัญในการรายงานหะดีษ
อ๋อ ค่ะฮะดิษนี่คือ
ก็คือบันทึกคำสอนการปฏิบัติของท่านศาสดา ที่เป็นรากฐานสำคัญของแนวทางอิสลามเลยครับ การที่ท่านเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ได้เนี่ย มันแสดงให้เห็นเลยว่า สตรีในยุคนั้นก็เป็นศูนย์กลางในการรักษาสืบทอดองค์ความรู้ศาสนา ไม่ใช่แค่ผู้ตามอย่างเดียว
โห น่าทึ่งจริง ๆ นะคะ ที่ท่านมีบทบาทด้านวิชาการตั้งแต่ยุคแรก ๆ ขนาดนั้น
ครับผม
นอกจากสติปัญญาแล้วท่านยังมีความกล้าหาญด้วยนะคะ มีการพูดถึงว่าท่านเคยร่วมอยู่ในสมรภูมิถึง 4 ครั้ง
ใช่ครับ อันนี้ก็แสดงถึงความเข้มแข็งทางจิตใจและร่างกายด้วย
ค่ะ แต่คุณสมบัติที่ดูจะเด่นที่สุด แล้วก็เป็นที่พูดถึงบ่อยๆ ก็คือ ความมีปัญญาหรือความสุขุมคัมภีรภาพที่เรียกว่าฮิกมะห์นะคะ
ครับคำว่าฮิกมะหรือความสุขุมคัมภีรภาพในบริบทนี้เนี่ยมันลึกซึ้งกว่าแค่ความฉลาดทางปัญญานะครับ มันหมายรวมถึงความสามารถในการคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบมากๆ การมองสถานการณ์ได้ทะลุปรุโปร่ง มีวิจารณญาณที่เฉียบคม แล้วก็ความสามารถในการให้คำแนะนำที่มันเหมาะสม แล้วก็นำไปสู่ทางออกที่ดีที่สุดได้ ในสถานการณ์ที่มันแบบซับซ้อนหรือตึงเครียดมากๆนะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ซึ่งคุณสมบัตินี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นชัดๆ ในเหตุการณ์สำคัญต่อไปนะคะ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นชีวิตช่วงแรกของท่านก็น่าสนใจเหมือนกัน คือก่อนที่ท่านจะมาเป็นภรรยาท่านศาสดา ท่านเคยแต่งงานกับซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง คืออบูซะลามะห์
ครับ ท่านอบูสลามะนี่ก็เป็นสหายที่ใกล้ชิดท่านศาสดา
ใช่ค่ะ แล้วทั้งสองท่านก็รักกันมาก มีชีวิตคู่ที่มีความสุข
ครับ
แต่แล้วชีวิตก็มีบททดสอบเข้ามาค่ะ อบูซะลามะล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตไป อันนี้ก็นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับท่านอุมมูซะลามะแน่นอนค่ะ
ครับ ซึ่งในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้านี้เอง มีคำสอนหนึ่งจากท่านศาสดาที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยกับการเผชิญความสูญเสีย เป็นการแนะนำให้กล่าวคำวิงวอนหรือดูอาที่ความหมายประมาณว่า โอ้อัลลอฮ์โปรดตอบแทนข้าพเจ้าในความทุกข์โศกครั้งนี้ และก็โปรดประทานสิ่งที่ดีกว่าที่ข้าพเจ้าสูญเสียไปให้ด้วยเถิด
อืม
คำวิงวอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ปลอบใจนะครับ แต่มันคือ กรอบความคิดเลย คือการยอมรับในพระประสงค์ของพระเจ้า และก็แสดงความหวัง ความไว้วางใจในพระองค์ ว่าจะประทานสิ่งที่ดีกว่ามาทดแทนเสมอ แม้ในยามที่ความสูญเสียนั้นมันดูจะใหญ่หลวงแบบว่า หาอะไรมาแทนไม่ได้เลยก็ตาม
ซึ่งสะท้อนความผูกพันที่ท่านดีต่ออบูซะละมะมากๆเลยนะคะ เพราะมีบันทึกไว้ว่า พอท่านได้ยินคำสอนเรื่องดูอานี้ ตอนแรกท่านถึงกับรำพึงกับตัวเองเลยว่า จะมีใครดีไปกว่าอบูซะละมะอีกหรอ
ครับผม แสดงว่ารักมากจริง
ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าท่านรักผูกพันกับสามีท่านแรกมากแค่ไหน แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เหมือนเป็นการปูทางไปสู่บทต่อไปของชีวิตท่านอย่างน่าสนใจด้วยค่ะ
ๆ ครับ ใช่เลยครับ
หลังจากนั้นไม่นานนัก ก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้น คือท่านศาสดามูฮัมหมัดได้ส่งคนมาทาบทามสู่ขอท่านอุมมูซะละมะเพื่อแต่งงานด้วย
ครับผม
และนี่คืออีกครั้งค่ะ ที่ความสุขุม สติปัญญาของท่านปรากฏชัดเจนมาก ท่านไม่ได้ตอบตกลงหรือปฏิเสธทันทีนะคะ แต่ท่านขอเวลาคิดไตร่ตรองแล้วก็ตอบกลับด้วยความซื่อสัตย์แจ้งข้อกังวลที่ท่านมีแบบตรงไปตรงมาเลย
ครับ การสื่อสารแบบนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะ ท่านให้เหตุผล 3 ข้อคือ 1. ท่านบอกว่าท่านไม่ให้สตรีอายุน้อยแล้ว ตอนนั้นท่านอายุประมาณ 30 ปี ซึ่งในสังคมยุคนั้นก็ถือว่ามีอายุพอสมควร
ครับผม
2. ท่านมีลูกหลายคน จากการแต่งงานครั้งก่อน เป็นแม่ม่ายที่มีภาระต้องดูแล และ 3. ท่านยอมรับอย่างเปิดอกเลยค่ะว่า โดยธรรมชาติแล้วท่านเป็นคนขี้หึง
โห การตอบแบบนี้ แสดงถึงวุฒิภาวะ และก็ความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากครับ มันไม่ใช่แค่ความสุภาพนะ แต่มันคือการสื่อสารที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก สถานการณ์จริงของตัวเอง ท่านไม่ได้มองข้ามปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตคู่ เพียงเพราะว่าคนที่มาสู่ขอคือท่านศาสดา แต่ท่านพิจารณาถึงความเป็นจริงของการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างรอบด้านเลย การกล้าแสดงข้อกังวลเหล่านี้ออกมาเนี่ย แสดงถึงความเคารพในตัวเอง แล้วก็ในสถาบันการแต่งงานจริง ๆ ครับ
ค่ะ แล้วคำตอบจากท่านศาสดาก็ยิ่งแสดงถึงความเมตตา ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ ท่านตอบข้อกังวลเหล่านั้นว่า 1. ถ้าท่านกังวลเรื่องอายุ ท่านศาสดาเองก็อายุมากกว่าท่านนะ
ครับผม
2. เรื่องลูกๆเนี่ย ท่านศาสดาจะวิงวอนต่ออัลลอฮ์ให้ดูแลพวกเขาอย่างดีที่สุด และ 3. สำหรับความรู้สึกหึงหวง ท่านก็จะวิงวอนต่ออัลลอฮ์ให้ขจัดความรู้สึกนั้นออกจากใจ
เป็นคำตอบที่ ให้ความมั่นใจได้ดีมากๆครับ
ใช่ค่ะ ด้วยคำตอบที่ปลอบประโลมและให้ความมั่นใจแบบนี้ ท่านอุมุสลามะก็เลยตัดสินใจตอบตกลงแต่งงานค่ะ ซึ่งก็เป็นการเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตของท่าน ที่นำไปสู่เหตุการณ์สำคัญอื่น ๆ อีกมากมายเลย
ครับผม
ทีนี้เรามาถึงเหตุการณ์ที่เป็นหมุดหมายสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ซึ่งแสดงถึงปัญญาอันเฉียบแหลมของท่านอุมมุสลามะอย่างชัดเจน แล้วก็ส่งผลกระทบต่อทิศทางประวัติศาสตร์อิสลามโดยตรงเลย นั่นคือเหตุการณ์ที่สนธิสัญญาฮูไดเบียะห์ค่ะ
ครับผม ก่อนจะเล่าว่าท่านมีบทบาทอย่างไร ต้องเข้าใจบริบทนิดนึงครับว่าสนธิสัญญาฮูไดเบียเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ชาวมุสลิมเดินทางจากมะดีนะห์จะไปทำอุมเราะห์
อุมเราะห์คือการแสวงบุญย่อยนะคะ
ใช่ครับที่มักกะ แต่ก็ถูกชาวกุเรช ซึ่งตอนนั้นยังเป็นศัตรูกันอยู่ ขัดขวางไว้ การเจรจาที่เกิดขึ้นก็นำไปสู่สนธิสัญญาที่มีเงื่อนไขหลายข้อ ซึ่งถ้ามองผิวเผินแล้วเนี่ยดูเหมือนจะทำให้ฝ่ายมุสลิมเสียเปรียบมากๆครับ
ใช่เลยค่ะ เงื่อนไขเหล่านี้สร้างความรู้สึกไม่พอใจแล้วก็สับสนในหมู่ซอฮาบะหรือบรรดาสหายของท่านศาสดาอย่างมากเลย หลายคนก็ตั้งคำถาม แม้แต่ท่านอุมัรที่เป็นสหายใกล้ชิดและแข็งขันมากๆ ยังเข้าไปถามท่านศาสดาตรงๆเลยว่า เราอยู่บนสัจธรรมใช่ไหมหรอทำไมเราต้องยอมรับเงื่อนไขที่มันดูเหมือนลดเกียรติแบบนี้ด้วย
ครับ ซึ่งหนึ่งในเงื่อนไขที่สร้างความอึดอัดใจที่สุดก็คือการที่ชาวมุสลิมต้องเดินทางกลับมาดีนะในปีนั้น โดยที่ยังไม่ได้ทำอุมเราะห์แล้วค่อยกลับมาใหม่ปีหน้า ปัญหาก็คือณเวลานั้นทุกคนอยู่ในสภาพอิหรอมกันหมดแล้ว
อ๋อ คือสวมผ้าพิเศษเตรียมเข้าพิธีแล้ว
ใช่ครับ ใส่ชุดอิหรอมปฏิบัติตามข้อห้ามต่างๆ แล้วการจะกลับได้เนี่ย พวกเขาต้องออกจากสภาพอิหรอมนี้ก่อน โดยการโกนศีรษะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า
ท่านศาสดาจึงสั่งให้ซอฮาบะห์ทำอย่างนั้น แต่ปรากฏว่าพอท่านสั่งครั้งแรก ไม่มีใครขยับเลยค่ะ
ครับ เงียบกันหมด
ท่านสั่งครั้งที่สองก็ยังเงียบ แล้วครั้งที่สามก็ยังไม่มีใครทำตาม อันนี้เป็นสถานการณ์ที่น่าตกใจแล้วก็ตึงเครียดมากๆนะคะ
มากครับ
เพราะปกติแล้วซอฮาบะห์เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความภักดี การปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด การลังเลแบบนี้มันแสดงถึงความสับสน ความไม่พอใจอย่างรุนแรง ซึ่งมันอันตรายต่อความเป็นปึกแผ่นของชุมชนมากเลยค่ะ
ครับผม เป็นสถานการณ์ที่เปราะบางมากครับ
เมื่อเห็นปฏิกิริยาแบบนั้น ท่านศาสดาก็เสียใจแล้วก็กังวล ท่านก็เลยเดินกลับเข้าไปในกระโจมที่พัก ซึ่งท่านอุมมุสลามะอยู่ในนั้นด้วย ท่านก็ได้เล่าเหตุการณ์แล้วก็ความรู้สึกอัดอั้นให้ท่านอุมมุสลามะฟังค่ะ
และนี่คือช่วงเวลาที่ฮิกมะหรือปัญญาอันสุขุมของท่านอุมมุสลามะได้ฉายแสงออกมาอย่างเจิดจ้าเลยครับ ในขณะที่บรรดาสหายชายผู้แข็งแกร่งกำลังสับสน ลังเล สตรีท่านนี้กลับมองเห็นทางออกที่มันแบบว่า เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อ
ท่านอุมมุสลามะกล่าวกับท่านศาสดาอย่างสงบเลยค่ะว่า โอ้ ท่านศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ ท่านไม่ต้องเอ่ยคำใดกับพวกเขาอีกแล้ว เพียงท่านออกไป แล้วท่านจงเริ่มโกนศีรษะและทำพิธีออกจากอีรอมของท่านเอง แล้วคอยดูเถิดว่าพวกเขาจะทำอย่างไร
โอ้โห เป็นคำแนะนำที่เหมือนจะธรรมดา
ใช่ค่ะ แต่แฝงด้วยความเข้าใจในสถานการณ์ แล้วก็จิตวิทยามนุษย์อย่างยอดเยี่ยม และผลลัพธ์ก็เป็นไปตามนั้นเลยค่ะ เมื่อท่านศาสดาเดินออกจากกระโจม แล้วก็ลงมือโกนศีรษะทำพิธีของท่าน โดยไม่พูดอะไรเพิ่ม ทันใดนั้นเองบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมด พอเห็นการกระทำของท่าน ก็พากันลุกขึ้น แล้วก็ปฏิบัติตามทันทีเลยค่ะ
ครับผมต่างคนต่างโกนศีรษะให้กัน
จนสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากๆนั้น คลี่คลายลงในพริบตาเลยค่ะ
ครับคำแนะนำที่สุขุมเยือกเย็นมองการไกล แล้วก็เข้าใจธรรมชาติของการเป็นผู้นำของท่านอุมมุสลามะเนี่ยได้ช่วยคลี่คลายวิกฤตที่อาจจะนำไปสู่ความแตกแยกครั้งใหญ่ได้สำเร็จเลยนะครับ แล้วก็ยังเป็นการยืนยันความเป็นผู้นำของท่านศาสดา ในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนนี้อีกด้วย นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของที่อัลกุรอานบอกว่า ผู้ใดก็ตามที่ได้รับสติปัญญา ฮิกมะ แน่นอนเขาได้รับความดีอันมากมาย ปัญญาของท่านในวันนั้นเนี่ยไม่เพียงแต่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่มันยังช่วยรักษาเอกภาพของประชาคมมุสลิม ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างชาติ หรือสังคมที่เข้มแข็งในเวลาต่อมาเลยครับ นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านถูกมองว่าเป็นผู้สร้างชาติได้นะครับ
เป็นเรื่องราวที่ส่งพลังจริง ๆ ค่ะ ปัญญาที่ท่านแสดงออกในวิกฤตที่ฮุดัยบิยะห์นั้นสะท้อนความลึกซึ้งของท่าน ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ แต่ยังรวมถึงบทบาทในระยะยาว ในฐานะแหล่งความรู้สำคัญของอิสลามด้วย อย่างที่เราพูดไปตอนต้นว่าท่านเป็นหนึ่งในผู้รายงานหะดิษจำนวนมากจากท่านศาสดา
ใช่ครับ บทบาทนี้สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ การที่ท่านเป็นผู้ถ่ายทอดหะดีษจำนวนมากเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องความจำดีนะครับ แต่มันหมายถึงการที่ท่านมีส่วนอย่างแข็งขัน ในการกำหนดความเข้าใจ การปฏิบัติศาสนกิจของชาวมุสลิมรุ่นหลังๆ เลย เป็นการตอกย้ำว่าสตรีในยุคแรกมีบทบาทสำคัญในการวางรากฐานทางปัญญาของศาสนา ไม่ใช่แค่ผู้รับฟังเฉยๆ
และยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่เชื่อมโยงกับบทบาทด้านความรู้ของท่าน ซึ่งน่าจะมาจากแหล่งข้อมูลที่เรามีนะคะนำไปสู่การประทานโองการหรืออายะหนึ่งในอัลกุรอานที่สำคัญมาก นั่นคือโองการที่ 35 ของซูเราะห์อัลอัสซาบหรือบทที่ 33 ค่ะ
ครับ โองการนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ มีการอธิบายว่าโองการนี้ถูกประทานลงมาเพื่อตอบคำถาม หรือข้อกังวลที่อาจจะเกิดขึ้นในหมู่สตรีมุสลิมตอนนั้น บางรายงานก็บอกว่าอาจจะเป็นท่านอุมมุสลามะเอง ที่ตั้งคำถาม หรือเป็นตัวแทนของสตรีท่านอื่น เกี่ยวกับประเด็นเรื่องความเท่าเทียมกันระหว่างชายหญิง ในการได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮ์สำหรับการทำความดีนะครับ
อ๋อค่ะ
โองการนี้ก็ได้ระบุคุณลักษณะของผู้ศรัทธาที่ดีไว้อย่างละเอียดเลย เช่น การเป็นมุสลิม ผู้ยอมจำนน มุมิน ผู้ศรัทธา ผู้ภักดี ผู้สัตย์จริง ผู้อดทน ผู้นอบน้อม ผู้บริจาค ผู้ถือศีลอด ผู้รักษาอวัยวะเพศ หรือความบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ผู้รำลึกถึงอัลลอฮ์เสมอ
อืม
จุดที่น่าสนใจมาก แล้วก็เป็นการปฏิวัติความคิดในตอนนั้นเลยก็คือ โองการนี้ระบุคุณลักษณะเหล่านี้ทั้งหมด โดยกล่าวถึงบรรดาชายและบรรดาหญิง แยกกันอย่างชัดเจนสำหรับแต่ละคุณลักษณะเลยนะครับ
โอ้โห ชัดเจนมาก
ใช่ครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการยืนยันว่าอัลลอฮ์ได้เตรียมไว้ให้พวกเขาแล้ว ซึ่งการอภัยโทษและรางวัลอันใหญ่หลวง นี่เป็นการประกาศอย่างชัดเจน ถึงความเสมอภาคทางจิตวิญญาณ แล้วก็การได้รับผลตอบแทนที่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตาม ในทัศนะของอิสลาม ซึ่งการตั้งคำถาม หรือการแสวงหาความกระจ่างแจ้งในประเด็นแบบนี้ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของปัญญา และก็การมีส่วนร่วมในการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในสังคมเหมือนกันครับ
เป็นการยืนยันที่ชัดเจนจริง ๆ ค่ะ นอกจากนี้ท่านอุมมูสลามะยังเป็นผู้รายงานหะดีษอีกบทหนึ่งที่เป็นคำวิงวอนหรือดูอาที่มีความสำคัญมาก ซึ่งท่านศาสดามักจะกล่าวเป็นประจำเลยค่ะ ในตอนเช้าหลังจากการละหมาดซุบฮิหรือละหมาดยามรุ่งอรุณคำวิงวอนนั้นก็คือ โอ้อัลเลาะห์แท้จริงฉันขอต่อพระองค์ ซึ่งความรู้อันยังประโยชน์ ริสกี ปัจจัยยังชีพที่ดี และการงานที่ถูกตอบรับ
ครับผม กล่าวตามภาษาอาหรับ อัลลอฮุมมะอินนีอัสอัลุกะอิลมันนาฟิอันวะริสกันตัยยิบันวะอามัลันมุตะกับบลา
ค่ะ
การที่ท่านเป็นผู้ถ่ายทอดดุอาบทนี้ทำให้คำวิงวอนอันล้ำค่าแล้วก็ครอบคลุมมากๆนี้ถูกส่งต่อมาถึงพวกเราในปัจจุบันเลยครับ เป็นดุอาที่สั้นนะ แต่แฝงไปด้วยแก่นสารสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในฐานะมุสลิมเลย ทั้งการแสวงหาความรู้ที่เป็นประโยชน์จริง ๆ การแสวงหาปัจจัยยังชีพที่สุจริตดีงาม ทั้งทางวัตถุ จิตวิญญาณ และก็การมุ่งมั่นทำความดีโดยหวังให้เป็นที่ยอมรับหน้าที่อัลลอฮ์ การที่ท่านเป็นสื่อกลางให้คำสอนสำคัญนี้ยังคงอยู่ ก็เป็นอีกหนึ่งมรดกที่ยิ่งใหญ่ของท่านครับ
เมื่อพิจารณาจากทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ จะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่า เรื่องราวของท่านอุมมุสลามะ หรือฮินบินอบูอุมัยยะเนี่ยเป็นมากกว่าเรื่องราวของภรรยาท่านศาสดาท่านหนึ่งจริง ๆ ท่านคือสตรีที่เปี่ยมด้วยสติปัญญาความกล้าหาญความสุขุมรอบคอบที่น่าทึ่งมากๆ เป็นที่ปรึกษาคนสำคัญในยามวิกฤตอย่างที่ฮุดัยบียะห์แล้วก็เป็นผู้มีบทบาทหลักในการถ่ายทอดสร้างความกระจ่างในองค์ความรู้ทางศาสนาด้วย ดังที่เห็นจากการรายงานหะดีษแล้วก็เรื่องที่อาจจะเชื่อมโยงกับโองการอัลกุรอานนะคะ
ถูกต้องเลยครับ เรื่องราวของท่านนี่ท้าทายมุมมองที่เราอาจจะมีต่อบทบาทสตรีในประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นในโลกมุสลิม หรือที่อื่นๆก็ตาม ซึ่งบางครั้งอาจจะถูกมองอย่างจำกัด หรือเป็นเพียงผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเท่านั้น ท่านแสดงให้เห็นเลยว่า สติปัญญาความสุขุมคัมภีรภาพเนี่ยแม้จะแสดงออกอย่างเงียบๆอย่างการให้คำแนะนำในกระโจม ก็สามารถพลิกสถานการณ์ และก็ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อเหตุการณ์ระดับประวัติศาสตร์ได้เลย และการกล้าตั้งคำถามเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจน ก็สามารถขับเคลื่อนให้เกิดความก้าวหน้าทางความคิด ความเข้าใจในหลักการของสังคมส่วนรวมได้เช่นกันครับ
มันอาจจะช่วยขยายหรือเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับนิยามของภาวะผู้นำแล้วก็อิทธิพลได้อย่างไรบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นการมองย้อนกลับไปในอดีต หรือแม้กระทั่งการนำมาปรับใช้ มองหาคุณสมบัติเหล่านี้ในสังคมปัจจุบันของเราค่ะ และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางสำรวจเรื่องราวอันน่าประทับใจนี้ไปกับเราค่ะ หวังว่าการสนทนาของเราวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Noor Sphere Podcast.